สวัสดีครับก็พบกับช่อง Baby Ranger กันอีกแล้วนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเอา ID พี่กันชัยวุฒิมาเปิดกาชาตั๋ว 7 ปีนะครับผมแล้วได้จระเข้ไป 2 ตัวเนี่ยผมก็อิจฉาเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เจ้าจระเข้ผมเนี่ยมัน P8 58 แล้วนะครับผมอยากจะทำ P100 เต็มทีมากๆแล้วนะซึ่งมีคนที่คอมเมนต์เข้ามานะบอกว่าเจ้าจระเข้เนี่ยมันสามารถที่จะสลับให้เป็นตัวฟ้าใช่ไหมครับผมตัวสีฟ้าแล้วก็ใส่กบฟ้าเข้าไปแทนนะตอนนี้ก็เป็น P58 ตามภาพนี้เลยนะถ้าเกิดผมสลับให้เป็น อัลต้าใช่ไหมร่างอัลต้าแล้วก็ใส่กบดำเข้าไปเนี่ยมาทำให้ เรียกว่า มันจะใกล้ P100 เข้าไปทุกทีแล้วนะเดี๋ยวผมมา นับกบกันนิดนึงว่าตอนนี้กบฟ้าเอ้ยกบดำสิกบดำกบฟ้าเรียกมันไปเถอะของผมมีทั้งหมดกี่ตัวนะ35ตัวบวก58มันจะกลายเป็น93ตัวนะถ้าเกิดเป็น93เนี่ยมันขาดอีกสัก1ตัวละนะ ผมก็เลยกะว่าจะมา เปิดกาชาหามันสัก1ตัวนะเพื่อที่จะทำภารกิจ จระเข้ P100 ให้ได้เลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นจระเข้ P100 เนี่ยมันจะทำให้ ทีม P100 ผมเนี่ยเก่งขึ้นเยอะมากๆคือผมอะเวลาผ่านพวก stage อะไรเงี้ยถ้าเกิดมันผ่านเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะประหยัดเวลาในการเล่นของผมไปเยอะมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับผม ผมก็เลยอยากจะได้เจ้าจระเข้นะอยากได้จริงๆผมเปิดสุ่มแบบ20ตัวไปทั้งหมด2ครั้งแล้วนะไม่ได้จระเข้เลยเป็นโคนี่นักเรียนตัวหนึ่งแล้วก็ตัวอะไรก็ไม่รู้ตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้ เราไปลองกดกาชาเพื่อให้ได้เจ้าจระเข้ซึ่งตามภาพที่เห็นเนี่ยไม่มีจระเข้นะพี่กันชัยวุฒิกดเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฝีมือผมเองนี่หว่าอ่ะเดี๋ยวเอาไปลองกันนะครับผมมีอยู่26ตัวเท่านั้นเองนะ เพราะตอนนั้นพี่กันมีถึง135ตัวเลยถึงได้จระเข้มา2ตัวเดี๋ยวไปลองทดสอบกดกันนะซึ่งตอนนั้นที่ผมกดเนี่ยผมกดยกเลิกไป7ครั้งใช่ไหม3 4 5 6 7แล้วกดครั้งที่8นะแต่ตอนนั้นเนี่ยกดแบบการันตี20ใบไง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ขอเถอะจระเข้1ตัวภารกิจจระเข้ P100ของผมจะได้สำเร็จสักทีนะโอ้โหเบาธาตุไม้นะไม่เอาเอ้ยมูลก็ไม่เอาตอนนี้อยากได้จระเข้นะอยากได้บอส บอสเท่านั้นนะโอ้โหเบามา2นะแซลลี่ยุคหินก็ยังไม่เอานะเบามาอีกแล้วเฮ้ยอย่างนี้มีแนวโน้มนะเพราะว่าบอสไม่ออกเลยถ้าบอสไม่ออกเลยเนี่ยคือ มันจะออกทีเดียวเป็นบอสจระเข้เลยหรือเปล่าครับเนี่ยเดี๋ยวเรายังยืนยันนะกด ยกเลิก3 4 5 6 7แล้วก็กดครั้งที่8ไปนะครับผมอยากได้จริงๆอยากได้ GM เอามาเอามาเอามา เอามาบอสจระเข้นะบอสจระเข้ มาดิมาโอ้โหฟิชชูทีเล็ก อัลต้าแมชชีน บาวอุ่นสบายนะชาญเฮ้ยไม่มาจริงเหรอ มาเถอะโอ้โหบาวสมาชิกแก๊งโอ้โห โอ้ไม่มา เราจะทำยังไงกันดีโอ้โหตู้นี้มา ตู้นี้มีด้วยนะ เฮ้ย ตู้ธาตุน้ำยอดนิยมใช่ไหมเนี่ย กดแม่งเลยดีไหมเนี่ย กดเลยดีไหมครับทุกคน บอสจระเข้ 1.6% นะโอ้แต่บาวเด็กประถมกับมูลนักข่าวนี่โอ้โหมันจะ 9% เข้าไปแล้วนะครับผมเหมือนการันตีอ่ะโอ้ 8.87% กดยังไงผมว่าก็ได้อ่ะ ถ้าเกิดบอสจระเข้ 8.87% นี่ผมกดเลยนะ อ้าวไม่เอาดีกว่านะครับผม ผมว่า มันจะ เรียกว่าอะไรเปลืองทรัพยากรเกินไปนะเดี๋ยวเรา กดรับเจ้ากบม่วงกบชมพูก่อนนะครับเอ้ย6ใบ6ใบใช่ไหมเนี่ย เอาผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย6ใบเดี๋ยวเรามานับกบชมพูกบม่วงของเราก่อนนะครับผมว่าตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่ตัวแล้ว กดขายทั้งหมดเอามีอยู่ตัวเดียวเนี่ย ไม่ใช่สิ2 4 6 8 9 ตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราได้จากภารกิจ ล็อกอินรายวันอีกใช่ไหมตัวหนึ่งเป็น10ตัวแล้วก็ไม่รู้ว่า Guild War เนี่ยมันจะทันหรือเปล่านะ Guild War นี่ตอนนี้ผมจะ เรียกว่าตอนนี้ได้เท่าไหร่ละ53แล้วนะ53มันเดี๋ยวจะเป็น56ใช่ป่ะผมว่าทันนะซื้ออีก1ตัวได้นะครับผมก็จะเป็น11แล้วเดือนหน้าก็จะเป็น12ใช่ไหมแล้วก็จะได้จากเรียกว่าไต่หอคอยก็จะเป็น13ตัวนะขาดอีก7ตัว โคนนี้มืดของผมนี่มีลุ้นที่จะทำแม็กเหมือนกันนะครับผมมีลุ้นที่จะทำแม็กเหมือนเขาบ้างเหมือนกันนะครับซึ่งโอ้โหตอนนี้เขาเรียกว่ากาชากบชมพูนี่คือร้อนระอุเลยนะหลายคนอย่าเรียกว่าหลายคนทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ยทุกคนบน TOPตำนานนะกดกาชาตัวนี้โอ้โหบางคนก็ได้เป็น20ตัวบางคนแบบได้แบบโอ้โหอื้อซ่าเลยนะ ก็ไม่คิดจะแบ่งกันบ้างเลยนะครับผม ตอนนี้ rate การ drop มันเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย 31.2% โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะแต่ว่าผมไม่กดแน่ๆนะ ผมไม่กดแน่ๆแต่ตอนนี้ผมมองไปที่ตัวนี้ ได้มาอีก6นะรวมเป็น12เดี๋ยวมาลองลุ้นกันอีกสักตาหนึ่งซิเจ้าบอสจระเข้ผมมันจะมาหรือเปล่าคราวนี้ไม่กดยกเลิกว่างเลย เอาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับจระเข้จระเข้โอ้โห เฮ้ยไม่มาจริงเหรอ ขอตัวสุดท้ายใช่ไหมตัวสุดท้าย มา ไม่ใช่ตัวสุดท้าย ตัวนี้มันตัวสุดท้ายว่ะ อ่ะช่างหัวมันนะเดี๋ยวเราไว้ค่อย ทำภารกิจจระเข้แม็กกันอีกไม่ใช่แม็ก P100กันอีกรอบหนึ่งทีหลังนะตอนนี้ท่าทางจะ ไม่สามารถทำได้นะเดี๋ยวเรา PVP ปิดท้ายคลิปกันสักหน่อยนะครับผม คนนี้1943 1943อยู่นี่ อันดับ40โอ้อยู่กิวผมนะกิว My Family นะครับผม ไปเดี๋ยวเรารีกันไปนะครับ อ้าวคุณเท่าทารกนะ อ่ะอันนี้ตีได้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปลองตีกันดูนะครับ ว่า PVP นี่ผมยังสามารถเอาชนะได้อยู่หรือเปล่าครับเนี่ย ตอนนี้ก็แข็งแกร่งขึ้นกันนะแต่ละทีมแต่ละทีมเพราะว่า บางทีมหลายๆทีมเลยก็ทำพวก ไม่ว่าจะบาวหรือโคนี่แต่ว่าฮิตกันที่โคนี่นะแม็ก ก็จะแข็งแกร่งขึ้นผมก็อาจจะสู้ยากเพิ่มขึ้นนะไม่รู้ว่าตัดลีก PVP นี้นี่ผมจะเป็นยังไงบ้างนะ ผมกด auto เลยละกันเพิ่มความรวดเร็วนะครับ จริงๆก็ขี้เกียจกดนั่นแหละ ขี้เกียจกดเองนะ เลยจะต้องพึ่งการกด auto สักหน่อย แล้วก็ดูอย่างเดียว ไป เฮ้ยเรากด item ไปแล้วเหรอ ทำไมเรากด item แล้วเขาแช่ใช่ไหมแช่ตอนต้นเกมนี่คือผมว่ายังไงก็ต้องกดอมตะ ถ้าเกิดแช่ตอนต้นเกมเนี่ยคือ Ranger เราจะยังน้อยนะก็อาจจะโดนตีตายได้ง่ายๆนะถ้าเกิดเจ้าดัดตายขึ้นมานี่คืองานเข้าเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาจระเข้เข้าทีมป้องกันด้วยนะแล้วก็ทีมโจมตีในการตี PVP ด้วย1952เหมือนจะเป็นคนในกิลนะ เดี๋ยวเราเช็คกันสักหน่อย เผื่อถ้าเกิดเอาไม่ใช้นี่นา ตอนนี้ก็จะเป็นโคนี่มืดแม็กด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองปะทะกับโคนี่มืดกันสักหน่อยนะครับ โคนี่มืดนี่มันป่วนมากๆเกรียนมากๆเลยนะ ผมนี่ก็ไม่ค่อยจะชอบนะ มา คืออย่างน้อยๆนะคือเจ้าโคนี่มืดเนี่ยมันทำให้เราชนะยากขึ้นมันทำให้เราใช้เวลาชนะนานขึ้นนะ เราก็จะแบบ เรียกว่าเล่นให้จบเร็วยากขึ้น คราวนี้เราตัดลีก PVP ก็จะขึ้นที่1ยากขึ้นนะ แต่ว่าเขาก็จะเป็นกันทุกทีมหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่มีไงผมไม่มีโคนี่มืดแม็กนะ ก็อาจจะเสียเปรียบ หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปลองดูกันนะครับผมพรุ่งนี้แล้วผมก็จะทำการ stream สด PVP ตัดลีกเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวพบเจอกันได้ตอนประมาณ 2 ทุ่มของวันเสาร์นะครับ มา ตอนนี้ก็อันดับตกนะผมไม่ได้เล่นเลย วันนี้ทั้งวันนี้ก็คือไม่ได้เล่นเลยนะโอ้โหหมดกัน อันนี้ตีได้นะ อัดคลิปที่ไรเจอแต่พันธมิตรทุกรอบเลยนะครับ เมื่อกี้เดี๋ยวผมไม่ได้เช็คว่าเขามีตัวบินหรือเปล่า ก็ต้องออกมาเช็คกันอีกรอบหนึ่งเสียเวลาเลยนะ มา ทีมนี้ก็แข็งแกร่งนะ แข็งแกร่งเจอกันเป็นประจำ ตีกันเป็นประจำนะ มา ลองดูกันหน่อยกับการกดออโต้ของผมนะ เจ้าบาวของผม มันจะสามารถสู้กับโคนี่มืดได้หรือเปล่า มาเดี๋ยวเราลอง no item ดูนะ ทีมอื่นที่เขาเน้นกันที่การใช้โคนี่มืดนะ ทีมผมนี่เดี๋ยวจะมาเน้นกันที่การใช้บาวแสง บาวแสงของผม กับโคนี่มืดของหลายๆทีม ใครมันจะชนะนะเดี๋ยวเรายังไม่จุใจนะครับผม เดี๋ยวผมขอกดรับ ขนลุงมาตี PVP กันอีกสักรอบหนึ่งนะ โอ้ เจอกับชิซุกะนะครับผม ตอนนี้ชิซุกะก็อยู่ที่ สูงนะอันดับ 13 คะแนน 2,003 ด้วยแต่ยังไงเรา ก็รีเพราะว่า เราก็อยากที่จะเล่น PVP ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ เพื่อนๆน้องๆได้ดู มา auto เช่นเคยนะ auto นี่ชนะทุกทีมหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ เพราะผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนานมากแล้ว ทีมอื่นเขาก็พัฒนาขึ้นกันไปนะ ก็อาจจะชนะยากขึ้น เผลอๆจะแพ้เอาด้วย แต่ผมก็สะสมตัวได้เยอะนะ มา ตัวของเราเยอะนะครับ ผมปรับเป็นทีมตัดเป็นทีมตัดแร่แล้วก็ใช้แร่ค่อนข้างที่จะน้อยเลย ตอนนี้ก็มั่นใจในทีมเหมือนกัน แต่ว่าคือทีมเนี่ย มันชนะ แต่ว่า มันยังมี keyword อีกหนึ่งอย่างก็คือต้องชนะเร็ว ซึ่งผมยังทำให้มันชนะเร็วไม่ได้ เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับทีมก่อน stream สดอีกสักหนึ่งทีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะ ปรับทีมให้เป็นแบบไหนดี ให้มันสามารถชนะได้เร็วขึ้นนะครับ อาจจะต้องใส่ตัว damage เพิ่มขึ้นมาอีกสักตัวหรือเปล่า ผมมองตัวหนึ่งนะ มีตัวหนึ่งที่ผมมองเอาไว้อยู่เล็งๆเอาไว้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันสามารถใช้งานจริงได้ดีแค่ไหนนะ ซึ่งถ้าเกิดมันใช้งานจริงได้ดีเนี่ย ผมอาจจะนำมันมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขออุบไว้ก่อนว่าตัวนั้นเป็นตัวอะไร แต่ผมเล็งๆไว้แล้วแหละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปของ Baby Ranger ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ